สวัสดีครับ ชยกร สยาม wpcoach.com สำหรับบทนี้ จะมาจำลองเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราให้เป็น โลคอลเซิร์ฟเว่อร์ พร้อมทั้งติดตั้งโปรแกรม WordPress เพื่อใช้ในการเขียนพัฒนาและออกแบบเว็บไซต์ของเรา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาลงมือทำพร้อมๆกันเลย ข้อแรก เราจะต้องหาโปรแกรมนี้มาก่อน ก็คือ XAMPP ภาษาอังกฤษออกเสียงคำว่า XAMPP ก็คือ XAMPP นี่คือโปรแกรมที่จะจำลองเครื่องให้เป็น host หรือ local host แล้วก็โปรแกรมที่ 2 ก็คือ WordPress เนี่ยโปรแกรมนี้นำมาใช้พัฒนาหรือใช้ในการออกแบบเว็บไซต์ทั้ง 2 ตัวนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเราจะเริ่มต้นกันยังไง ข้อแรกเราไปหาโปรแกรมนี้มาก่อน XAMPP ก็ไม่ได้ไปหายากที่ไหน ก็ไปที่นี่แหละครับ Google เจ้าเก่า พิมพ์คำว่า XAMPP ของผมหาบ่อยมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย ขึ้น dropdown มา ให้เห็นง่ายๆ Enter ไป ท่านก็เห็นเนี่ย XAMPP XAMPP Installer เราก็คลิกตรงนี้เลย ดาวน์โหลด เพราะเราจะเอาโปรแกรมนี้มาลงที่เครื่องของเรา ดาวน์โหลด มันจะขึ้นมาเยอะแยะเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ย for Windows XAMPP for Windows XAMPP for Linux XAMPP for OS ตัวนี้สำหรับใครใช้ Apple ตัวนี้ Linux ตัวนี้สำหรับใครใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ในส่วนของผมผมใช้ Windows ผมก็ดาวน์โหลดไปเลยมันจะมี 2-3 เวอร์ชันเก่าที่สุดกลางใหม่ แต่ส่วนผมผมชอบแบบกลางๆ ผมก็เอาตัวเนี้ย ผมก็คลิกตรงนี้แหละ เนี่ย ตรงเนี้ย ดาวน์โหลดไปเลยพอคลิกดาวน์โหลดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย แสดงว่ามันกำลังดาวน์โหลดให้เราปล่อยไป หลังจากนั้นอย่างที่ผมกล่าวไว้ครั้งแรกว่ามันต้องมีอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือตัวเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยที่เราจะนำมาพัฒนา เว็บไซต์ ทำไงก็เหมือนกัน เราก็ไปดาวน์โหลดมาเหมือนกัน ปล่อยให้ตัวนี้ดาวน์โหลดไปแล้วก็เปิดหน้าต่างไว้อย่างเงี้ยแต่เราย่อส่วนลง เราก็ไปเปิด โครมขึ้นมาใหม่ พิมพ์คำว่า ก่อนจะพิมพ์คำว่า WordPress เนี่ยเราจะเขียนด้วยภาษาอะไรอ่ะเขียนด้วยภาษาไทย หรือเขียนด้วยภาษาอังกฤษ ถ้าเราเป็นคนไทยเราถนัดภาษาไทยเราก็เขียนคำว่า WordPress แล้วก็ต่อด้วยคำว่าไทย เนี่ยเห็นนะผมเขียนเงี้ย WordPress ไทย เราก็คลิกตรงเนี้ย WordPress คลิกปุ๊บมันก็จะขึ้นมา เราจะอารัมภบทนู่นนี่นั่นเราก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะเราจะเอาโปรแกรมนี้ไปลงในเครื่องของเราเพื่อนำมาพัฒนาเว็บไซต์ เราก็ตรงมาตรงนี้เลยดาวน์โหลด WordPress มันก็จะมีเวอร์ชันนั่นนี่ แต่ตัวนี้ก็คือ 4.5.2 เราก็คลิกดาวน์โหลดเหมือนกัน พอคลิกดาวน์โหลดปุ๊บโปรแกรมที่ทำการดาวน์โหลดมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยแจ้งให้เราว่าเรากำลังดาวน์โหลด บัดนี้เราก็ไปดูโปรแกรมอื่นๆที่เราเนี่ยพอดาวน์โหลดเสร็จนี่มันตรง status bar นี้ก็จะหายไปเราก็ปิดไปเลยไม่ต้องสนใจ เนี่ย อันนี้บางคนก็จะงงว่าเฮ้ยดาวน์โหลดเสร็จทำไมมันหายไปเลย มันหายไปไหนบางคนก็อาจจะเป็นมือใหม่หรืออาจจะไม่เข้าใจหรือยังไงหรือใครรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนก็ไม่เป็นไร ในส่วนนี้จะบอกคนที่ยังไม่รู้ คุณจะไปหามันที่ไหนก็ส่วนมากโปรแกรมที่ดาวน์โหลด มันก็จะไปอยู่ในไดซีเราก็คลิกคอมพิวเตอร์ตัวนี้แหละ ขึ้นมาก็คลิกคำว่า Windows ของผมนี่ Windows 7ผมก็คลิก Windows หรือคุณ Windows อะไรคุณก็คลิกตรงนั้นแหละ แล้วก็ไปที่ User แล้วก็ไป Administrator แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดเนี่ยโปรแกรมทั้งหมดที่เราดาวน์โหลดนี้มันมาอยู่ตรงนี้ คุณเห็นไหมนี่ XAMPP เนี่ยตัวนี้ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาเนี่ย เพราะผมดาวน์โหลดบ่อยมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บทำไงอ่ะเราก็จะลงตัวนี้ การลงนี้อย่าลืมว่าไอ้เจ้าตัวนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ไอ้เจ้าตัวนี้นำมาพัฒนาแน่นอนตัวนี้หมายเลขหนึ่ง เราต้องทำเซิร์ฟเวอร์ก่อนทำเครื่องของเราเป็นเซิร์ฟเวอร์ก่อนเราถึงจะลงตัว WordPress นี้ได้เพราะฉะนั้นเราต้องลงตัวนี้ก่อน ข้อแรก ปิดตัวนี้ไปทีนี้เราเข้าใจนะว่าเราต้องลง XAMPP ก่อนแล้วค่อยมาลง WordPress ขั้นตอนแรกเราลงเลย นี่แหละ ตัวที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาแล้วก็ดับเบิลคลิกมันไป มันก็ถามมัน run ขึ้นมาเลยเนี่ย run ก็คือการลงเนี่ยเราก็คลิก run ช่วงที่เราคลิก run นี้เราต้องรอก่อนนะ รอหน่อย เพราะว่าบางทีเนี่ยเจ้าโปรแกรมเนี่ยมันจะตรวจสอบว่า ไอของไอเครื่องของเราเนี่ย มันจะลงตรงไหน แล้วมันกว้างพอไหมอะไรเงี้ย มันก็จะถามเราเนี่ยบางทีมันก็จะออกฟ้องมาว่า ถ้าแปลเป็นภาษาไทยมัน เป็นภาษาไทยมันก็จะบอกว่ารู้สึกว่ายังมีโปรแกรมไอแอนตี้ไวรัส run อยู่นะ การลงนี่อาจจะไม่สมบูรณ์ มันก็จะเตือนเรามา เพราะโปรแกรมนี้มันก็ละเอียดกว่าคนนะ หลังจากนั้นเราก็มาดูว่า ถ้าใครมีแอนตี้ไวรัสถ้าปิดได้ก็ปิดไปก่อน เพื่อ ให้โปรแกรมนี้มันลงโดยสมบูรณ์แบบ แต่ของผมนี่ผมลงไปเลย yes มันจะถามว่าเราจะลงไหม continue with installation เราก็ set yes ไป ลง การลงโปรแกรมเนี่ยมันไม่ยากครับ มันก็จะถามเราว่า welcome to XAMPP setup wizard แล้วก็ มีแต่คลิก next อย่างเดียวอะฮะ โดยส่วนมากจะเป็นอย่างเงี้ย โปรแกรมเนี่ยมันก็จะขึ้นมาสารพัดอย่างอย่างเงี้ย อัตโนมัติมันจะติ๊กมาให้เราแล้วนะ แสดงว่ามันมีโปรแกรมทั้งหมดนี้แล้ว ที่จะมาจำลองเครื่องของเราให้เป็นเซิร์ฟเวอร์เราก็คลิก next ไป เนี่ยไปอยู่ตรงไหน drive C XAMPP folder เราก็ next ไปอีก เนี่ยเห็นไหม มันเอา learn more about XAMPP เราไม่ learn เราก็ไม่ต้องติ๊ก เราก็ next ไป เนี่ยเห็นไหม มันก็จะถามว่า setup is now ready to begin installing XAMPP on your computer เราก็ next ไป มันพร้อมก็เอาโอเค next เนี่ย ต่อไปนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ยตอนนี้มันกำลังลงโปรแกรมอยู่มันก็จะรันอย่างนี้แหละ ซึ่งการลงโปรแกรมนั้น บางเครื่อง เครื่องคุณไว มันก็จะลงได้ไว เครื่องคุณช้า ธรรมดา มันก็ลงได้ช้า แต่เราก็ต้องนั่งรอ นี่เห็นไหมลงเสร็จปุ๊บ เราก็ finish ไป เนี่ยมันก็ language เราก็เลือกภาษาอังกฤษก็ save ไป จบ นี่คือการลงโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอ จบปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมา ถ้าจะให้ดีนะ ถ้าจะให้ดีสำหรับคนที่ลงโปรแกรมนะ ทุกครั้งที่เราลงโปรแกรมนะ เราควรจะ restart เครื่องก่อน แต่ในที่นี้ผมกลัวว่า เราจะเสียเวลากันก็เลยไม่ restart แต่โดยข้อเท็จจริงหรือการปฏิบัติของพวกคุณ พวกคุณก็ไป restart เครื่องใหม่ แล้วค่อยเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมา ตอนนี้มันลงสำเร็จแล้วหรือยังแล้ว ง่ายๆเลย เราจะรู้ได้ยังไงเราก็คลิกก่อนจะใช้นะก่อนจะใช้ไอตัวนี้ XAMPP นี่เราต้องคลิกคำว่า start ก่อน คลิก start แล้วก็มาคลิก start Apache เนี่ยก็ มันทำโปรแกรมทำหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ MySQL นี่ก็เป็นโปรแกรมที่ เขียน Database แล้วก็ start ทั้งสองอย่างเนี่ย start เนี่ยโปรแกรมพร้อมใช้แล้วเนี่ย ตอนนี้เครื่องของเรา นอกจากเป็นจะใช้ Windows ทั่วๆไป มันก็สามารถเป็นเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วย ก็คือ localhost นี่แหละ แล้วก็ปิดตัวนี้ไป ย่อส่วนลงมา เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันสำเร็จหรือไม่สำเร็จขั้นตอนต่อไปเราก็มาเปิดเบราว์เซอร์ของเราขึ้นมา คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นเบราว์เซอร์อะไรนะ ตัวนี้ใช้ได้หมดทุกตัว ขอให้เป็นเบราว์เซอร์จะค่ายไหนก็ได้ Explorer หรือ Chrome หรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็มาพิมพ์คำว่า localhost เนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเราจำลองเครื่องเป็น localhost แล้วหรือ server เราก็มาหาตรงนี้แหละ local localhost เนี่ย localhost คลิก enter ไป เนี่ยเห็นไหม มันก็บอกว่า XAMPP Apache บวกตัวเนี้ย แล้วก็บวก PHP บวก Perl ก็หมายความว่าใน XAMPP เนี่ยมันมีอะไรให้เราใช้บ้าง มีทั้งหมดนี่แหละ คุณมานับเลย 1 2 3 นี่ PHP MyAdmin ตัวเนี้ยที่เราสนใจแค่นั้นเอง ทำไมอ่ะเราจะเขียน Database คุณก็คลิกตรงนี้เลย นะ PHP MyAdmin คลิกเปิดขึ้นมา จะเขียน Database ก่อนจะลง WordPress ได้มันต้องมี Database นะ มีเพื่ออะไรก็เพื่อว่าให้ไอ้เจ้า ไอ้ WordPress มัน connect กับเซิร์ฟเวอร์ได้ กับ host ได้ ก็ตัวนี้แหละ จะเขียน Database เขียนตรงไหนก็คลิก ไม่เป็นการเสียเวลาคลิกมัน Database นี่แหละ เว็บไซต์ผมชื่อ ชยกรวิทยา เอาย่อๆ แต่ว่า Database ผมมาเขียน Database ก่อนก็คือเขียนคำว่า เพื่อให้ผมจำง่าย คุณจะใส่อะไรก็ได้นะ ไม่เกี่ยวเลยนะว่าเนี่ยผมใส่คำว่า ชยกรunderscore data คุณจะใส่ชื่อคุณแล้วก็ data หรือคุณจะใส่แต่ชื่อคุณก็ได้นะ ไม่เกี่ยวเลยนะ ไม่เกี่ยวว่าคุณจะต้องใช้เหมือนผมนะ ที่ผมใช้เนี่ยเพราะผมว่ามันเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ผมที่ผมจะสร้างขึ้นมาผมก็เลยใส่ชื่อนี้ หลังจากนั้นผมก็คลิกคำว่า create create ก็คือสร้างนี่แหละ คลิกไปเลยเนี่ย พอคลิกนี้ปุ๊บมันโผล่ตรงนี้ละเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ผมเขียน Database เสร็จแล้ว แต่บังเอิญว่าการที่จะ ให้ WordPress Connect กับไอ้เจ้าเซิร์ฟเวอร์ของเรานี้ได้ กับ Database นี้ได้ มันต้องมี user แล้วก็มี password คุณจะคลิกตรงไหนอ่ะไหน user อยู่ไหนมันหาไม่เจอ คุณก็หาเลยเนี่ย มาตัวเนี้ย privilege คุณคลิกตัวนี้เลย เห็นไหม พอคลิกตัวนี้เสร็จมันก็บอกว่า user having access to ไอ้ user เนี่ยเราจะเพิ่ม user เข้าไปตรงนี้แหละเนี่ย ให้มัน connect กับไอ้ชยากรเนี่ย data เนี่ย เราก็คลิกคำว่า add user add user user จะ user name คุณจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ แต่อย่าให้มันไปซ้ำกันกับชื่อ database ผมก็ เอาวิทยา ผมก็ใส่คำว่าวิทยานี่เหรอ วิทยา ผม underscore user แต่อย่าลืมนะ database นี่คุณเขียนลงไปเสร็จนี่นะ คุณต้องจำหรือจดไว้ก่อนนะ เพราะว่า พอเราไปลง ไอ้เจ้าไอ้ WordPress มันจะถามหาไม่ใช่อะไรหรอก มันจะถามหาถ้าคุณ ใส่ชื่อไม่ได้ใส่นามสกุลไม่ได้นะ มันไม่ลงให้นะบัดนี้งานงอกเลย เพราะว่าคุณต้องเข้าไปหาใหม่อีกทีหนึ่ง Password ผมก็ใส่คำว่า ชยกรเหมือนกัน ชยกร use text field ชยกรเหมือนกันก็ chayakon มันจะซ้ำกันกับไอ้ database ผมก็ underscore ผมก็ pass คือการใส่ password นี่ เครื่องมันวางระบบไว้แล้วว่าเราต้องพิมพ์2ครั้ง เพราะกลัวว่าเราจะพิมพ์ผิด ถ้าพิมพ์ผิดปุ๊บ มันจะฟ้องเราว่าไม่เหมือนกันให้พิมพ์ใหม่ เราก็ใส่ chayakon underscore แล้วก็ pass pass เนี่ย ตัวนี้ถูกแล้ว ไปไหนต่อ generate ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าเราใส่ ตรงคำว่า generate นี่เราต้องหมายว่าถ้าเราคิดไม่ออกเรามาใส่ password ตรงนี้ ตามที่มันตัวนี้เครื่องมันจะให้เรามา มันจะมีจุดนั่นจุดนี่เราจำไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเราตั้งเองดีกว่า เพราะเราจะจำได้ Grant privilege ผมเอาออก ผมคลิก on เฉพาะตัวไหน เฉพาะตัวเนี้ยเนี่ย ก็คลิกคำว่า ตอนนี้เราจะ connect ให้มัน ให้ user connect กับ database แล้วก็คลิกคำว่า go ตรงเนี้ยเห็นนะ go เนี่ยตอนนี้มัน connect กันแล้วเนี่ย เห็นไหม database ตอนนี้ database นี่ชยกร data เนี่ย user ของผม user localhost yes ตัวนี้ connect ได้แล้ว พอ connect เสร็จ ปิดไปเลย คุณทำตามขั้นตอนที่ผมบอกแล้วก็ปิดไปเลย แต่จำไว้นะ ปิดไม่ใช่มาปิดเจ้าตัวนี้นะ ตัวนี้คือตัวแสดงว่า host ทำงานอยู่ ห้ามปิดตัวนี้เด็ดขาด ห้ามคลิก stop นะ ถ้าคลิกปั๊บนี่มันจะ error ทันที คุณก็แค่ย่อลงไป ทีนี้เราจะไปลงไอ้เจ้า WordPress ให้มัน connect กับเซิร์ฟเวอร์ที่เราลงไว้แล้วนี่ทำไง อ่ะก็ เราอยู่ที่ไหนอ่ะ WordPress เราก็คลิกเหมือนเดิมเนี่ยมาได้ C หรือใครไม่ถนัดก็ว่ามันอยู่ที่ไหนก็เหมือนเดิมอ่ะก็ คอมพิวเตอร์ แล้วก็ได C แล้วก็ไป user ที่ผมเคยบอกว่ามันอยู่ที่ไหนมันก็ที่เราดาวน์โหลดมาก็อยู่ตรงนี้แหละเนี่ยเห็นไหม ปึ๊บขึ้นมานี่ WordPress เนี่ยผมดาวน์โหลดละบ่อย แต่ว่าผมจำได้ว่าครั้งที่ 4 นี่มันต้องเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่ามัน1 2 3 4 ง่ายๆเลยนะที่ผมเคยทำเนี่ย ไม่ต้องยุ่งยาก ตอนนี้เราจะเอาไฟล์นี้เข้าไปอยู่ในเจ้าไอ้ host ที่เราเพิ่งจำลองขึ้นมา แล้วก็เรามี Database อะไรเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ผมก็คลิก ขวาตรงนี้ เนี่ยมันมีคำว่า Open แต่ผมจะ shift ไปเลยนะ shift ให้แตกไฟล์ไปเลย คุณดูตรงนี้นะ เปิดเอกสารคุณคลิกคำว่าแยกไฟล์อย่าแยกไฟล์ตรงนี้นะ แยกไฟล์ที่นี่คือแตกตรงนี้ เราแยกไฟล์เพราะเราจะหาโฟลเดอร์เอาไปวางก็คือโฟลเดอร์ที่อยู่ใน localhost นั่นแหละ ปั๊บเราแยกไฟล์แล้วเนี่ย จะแยกไปไหนเห็นไหมมันจะเขียน C ไม่ใช่เราก็คลิกตรงนี้ ว่าโฟลเดอร์ที่เราจำลองไว้อยู่ตรงไหนเราก็คลิกตรงนี้ นี่เห็นไหมจะขึ้นมาเยอะเลย เนี่ยคอมพิวเตอร์ก็เหมือนเราไล่จากคอมพิวเตอร์มา แล้วก็ไล่มาได C แน่นอนไอ้เจ้าโปรแกรม XAMPP เนี่ยมันเป็น localhost มันต้องอยู่ในนี่แหละ เนี่ยเปิดคลิกเข้ามาตรง XAMPP แล้วมันมีเยอะเลยนะ มี Apache มี CGI bin มีสารพัดมี แต่ว่าที่เราต้องการก็คือเอาไฟล์ไปเก็บตรงนี้ คุณจำไว้เลย htd หรือออกเสียงคำว่า htdocs คุณคลิกแค่นี้ นี่คลิกให้ไฮไลท์แค่นี้ แล้วคุณก็คลิกโอเคไป แล้วก็โอเคไปอีกทีหนึ่ง เพราะตอนนี้มันเห็นไหม XAMPP และ htdoc เราจะแตกไฟล์ไปอยู่ที่เนี้ย XAMPP แต่ว่าใน XAMPP เนี่ยมันมี htdoc เราต้องเอาไปไว้ที่นี่นะ ไฟล์ของเราอ่ะ ก็คือ WordPress นี่แหละ เราก็คลิกตกลงไป เนี่ยเห็นไหมแตกไฟล์ไปให้เรา จึ๊บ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  นั่นเรียบร้อย เรียบร้อยทำยังไง คุณอย่าลืมว่าเว็บไซต์คุณชื่ออะไร ของผมในที่นี้ของผมว่า มันแตกไฟล์มาอยู่ที่ XAMPP แล้วนะ ผมก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วบอกว่าจาก XAMPP มันเป็นไฟล์ย่อลงไปอีก เล็กลงไปอีก ก็คือ htdoc ผมก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา เห็นไหมเนี่ยที่เราแตกไฟล์มาคือ WordPress เนี่ย แตกไฟล์มาแล้วก็คือตัวนี้ หลังจากนั้นผมคลิกขวาเพราะว่าเว็บไซต์ผมไม่ได้ชื่อนี้ เว็บไซต์ผมชื่อชยกร C H A Y A ชยกร ชยกร วิทยา เนี่ยชื่อเว็บไซต์ผมเป็นอย่างเงี้ย อยู่ใน XAMPP ผมก็ปิดมันไป วันนี้ผมก็จะต้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็คือจะ connect เจ้า WordPress เนี่ยเว็บไซต์ผมนี้เข้ากับ localhost จะ connect ยังไง เรามาดูก็ไม่ยากอะไร เนี่ยเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา เปิดขึ้นมาเสร็จก็พิมพ์คำว่า local แล้วก็ชื่อเว็บไซต์ ก็คือ ชยกรเนี่ย ชยกรไม่ใช่นะ เว็บไซต์ผมชื่อชยกรวิทยา วิทยา เนี่ยชื่ออย่างนี้ใช่ไหมที่เราเปลี่ยน ใน WordPress ว่าจาก WordPress เป็นชยกรวิทยาพอ คลิกเสร็จ Enter ไป ว่ามันใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ WordPress มาแล้ว นี่แหละโปรแกรม WordPress ของผม นี่เห็นไหมที่ผมบอกว่าให้คุณจำมันชื่อฐานข้อมูลคุณต้องใส่นะ ชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลคุณก็ต้องใส่ รหัสผ่านข้อมูลคุณต้องใส่ host ฐานข้อมูลคุณต้องใส่คำนำหน้าตาราง เดี๋ยว WordPress มันจะทำให้ หลังจากมาเราก็เริ่มต้น มันก็บอกว่า ยินดีต้อนรับสู่ WordPress ก่อนที่จะเริ่มต้นเราต้องการข้อมูลบางอย่าง บนฐานข้อมูลคุณจะต้องรู้ข้อมูลบางอย่างก่อนจะเริ่มต้น ก็คือข้อมูลที่เราได้เขียนไว้แล้ว ใน PHP MyAdmin ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเริ่มได้เลย เริ่มทำงานได้เอาคลิกไปเลย พอเริ่มคลิกปั๊บมันถามเลยแหละเนี่ยฐานข้อมูลเนี่ยที่เราเคยเขียนไว้เขียนว่ายังไง ของผมตรงนี้ผมเขียนคำว่าชยกร ชยกรเนี่ยไม่ใช่นะ มันต้องมี Data ด้วย เพราะผมใส่ Data เข้าไปใช่ไหมคุณใส่อะไรคุณก็ใส่ชื่อของคุณไป ตรงชื่อ วิทยา ผมก็ underscore ไป วิทยาแล้วก็ เป็นวิทยาอะไร ผมก็ใส่ user เข้าไป เพราะว่าผมใส่คำว่า user ไว้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ มันก็เป็นวิทยาแล้วก็มี user ด้วย มี user รหัสผ่านล่ะ รหัสผ่านรู้สึกว่าที่เราจดไว้ของผมก็คือว่าชยกร ชยกร ชยกร นี่คือรหัสผ่านแต่ underscore pass ด้วย pass pass ก็คือมาจาก password แต่ตัวนี้คำนำหน้าตารางอย่าลืมนะ ตัวนี้มันขึ้น default ถ้าคุณมีเว็บไซต์เดียวไม่มีปัญหาเอาตามนี้ แต่ว่าถ้าคุณคิดว่าจะทำหลาย ๆ เว็บไซต์ใน localhost เนี่ย เพื่อออกแบบเว็บไซต์ให้คุณเก่งคุณถนัดแล้วเนี่ย คุณต้องเปลี่ยนตรงนี้ เพราะว่าเวลาเราลงมันจะไม่ได้ตารางมันจะไม่ได้ซ้ำกัน แล้วโปรแกรมมันจะไม่ error อย่างที่นี่ผมเว็บไซต์ผมชื่อชยกร ผมอาจจะใส่ตัว C C อย่าลืมจดไว้ด้วยล่ะ CWP ผมก็จดไว้แค่นี้เห็นไหมมาตรวจนะว่าชยกรถูกไหมชื่อฐานข้อมูลวิทยาที่จดไว้ถูกไหมเพราะถ้าไม่ถูกมันไม่ connect ให้นะ เพราะระบบนี้มันต้อง connect กันกับไอฐานข้อมูลที่เราเขียนไว้ใน localhost เนี่ยแหละเห็นไหม host ฐานข้อมูลก็คือ localhost หลังจากนั้นเราก็คลิกคำว่าส่งปั๊บเนี่ยติดตั้งสำเร็จแล้วคุณได้ตามขั้นตอนติดตั้งส่วนนี้สำเร็จแล้ว WordPress สามารถเชื่อมต่อฐานข้อมูลของคุณได้แล้ว ถ้าคุณพร้อมก็ได้เวลาที่จะดำเนินการติดตั้งแล้วก็คลิกดำเนินการติดตั้งไปเนี่ยขึ้นมาแล้วครับ นี่จำไว้เลยนะ หัวข้อเว็บไซต์คุณจะใส่ยังไงก็ได้ขึ้นอยู่กับเว็บไซต์ของคุณ หรือคุณจะยังไม่ใส่ก็ได้ ถ้าคุณยังไม่ใส่ WordPress มันก็จะใส่ให้คุณ คุณก็ ตัวนี้มันคุณต้องจำไว้นะ ตัวนี้ก็สำคัญนะ เพราะตอนนี้ไอ้เรื่อง Database จบไปแล้ว ตอนนี้เรามาคุยว่านี่คือ WordPress username เนี่ยก็คือว่า user นี่ก็คือ username ที่เราจะล็อกอินทีหลังมาพัฒนาเว็บไซต์ ผมก็เอาเลยชยกรนี่คือ user คือชื่อของผมนะ คุณจะเอาชื่ออะไรก็ได้ แล้วแต่จะชื่อคุณหรืออะไรก็ได้ แต่ตัวนี้ให้เรามาดูตรงเนี้ย โดยส่วนมากถ้าเราไปเปลี่ยนทันทีเนี่ยมันจะ error มันจะอะไร มันจะมีปัญหา ผมก็เลยทำไฮไลท์แล้วก็คลิกขวาแล้วก็คัดลอก แล้วก็อีเมล อีเมลในที่นี้ผมก็ใช้คำว่า stevenbisco@gmail.com อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าอีเมลผมมีหลายตัว ผมใช้ตัวนี้ก็ได้หลังจากนั้น ขั้นตอนสุดท้ายนะ ข้อแรกคุณต้องจำอะไรตัวนี้แหละเนี่ยที่คุณเขียนลงไปเนี่ย ชื่อผู้ใช้เนี่ยคุณต้องจำนะ ตัวนี้คุณต้อง Copy ไว้อย่าให้หาย เดี๋ยวเข้า WordPress แล้วเราจะไปทำการเปลี่ยนทีหลัง โอเคได้แล้ว เพื่อความปลอดภัยผม คลิก อีกทีหนึ่งแล้วผมไปเปิด WordPress ขึ้นมา ผม Ctrl V Paste ไว้ก่อนกลัวมันหาย Paste ไว้ก่อนกลัวมันหาย หลังจากนั้นผมก็ลงเลย User ผมก็คือชยกร กลัวมันพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเดี๋ยวเข้าไม่ได้ ผมก็พิมพ์ไว้อย่างเงี้ย เพื่อป้องกันนะครับ เนี่ย แสดงว่า WordPress ของผมนี่มี username ชยกร มี password คือตัวนี้ ผมก็ย่อลงไป พอย่อลงไปเสร็จปั๊บ เราก็ติดตั้งเลย ติดตั้ง WordPress นี่นะ ติดตั้งไป มันติดตั้งแล้วเริ่มแล้วตืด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  เนี่ย ติดตั้ง WordPress แล้วขอบคุณขอให้มีความสุขกับการใช้งาน ก็ต้องเข้าสู่ระบบ ปึ๊บเข้าสู่ระบบ นี่แหละตัวสำคัญที่ผมบอกให้คุณจดไว้เนี่ยมันว่าชื่อผู้ใช้เราอะไรอ่ะ ก็เนี่ยของผมก็ชยกรผมก็ คลิกขวาคัดลอก เพราะว่าผม ไม่อยากผิดพลาดที่ผมจดไว้นะ ชยกรเนี่ย รหัสผ่านผมคืออะไร ผมก็เอามาไว้นี้แล้วเนี่ยผมก็คลิกขวาคัดลอกอีก คัดลอก เข้าสู่ระบบเลยทีเนี้ย เนี่ยสำเร็จแล้ว หน้าตา WordPress เป็นยังไง WordPress ของคุณเนี่ย ก็ตรงนี้แหละ เยี่ยมชมเว็บไซต์ แต่ก่อนอื่นนะ พอเข้ามาเสร็จนะ คือมันมีว่า เราเห็นไหมเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี่ยไอ้ตัว password นี่คุณจำไม่ได้หรอก คุณเห็นนั้นแบบนี้มันยุ่งเหยิงไปหมด แล้วทำไงดีไอ้ชื่อนี่ ชื่อเราเราจำได้ เพราะเราจะเข้าทีหลังจะมาเข้าตัวนี้เกิดไอ้นี่หายเราไม่ได้เอาไปด้วยหรือเอาไปไหน เข้าไม่ได้ ข้อแรกเรามาตรงนี้เลยพอเราเปิดขึ้นมาได้เสร็จนะ คุณมาตรงนี้เลย ชื่อผู้ใช้ ผู้ใช้ทั้งหมดนี่แหละ เนี่ยแก้ไขเลย ชยกร ชยกรแก้ไขเลยทำการแก้ไขเลย เนี่ยคุณมาเนี่ยจัดการบัญชี การจัดการบัญชีคุณคลิกตรงนี้ คุณจะเห็นไหม ลบไปเลย แล้วคุณก็พิมพ์ใหม่ อย่างของผมเนี่ย ผมจำได้อย่างเงี้ย ผมก็พิมพ์อย่างเงี้ย78 12 B A A N C H O K นี่คือในส่วนที่ผมจำได้นะ ผมใส่เครื่องหมาย ผิดถูกอะไรให้มันน้อยกว่ามากกว่า คือนี่คุณต้องจำได้นะ ถ้าคุณจำไม่ได้คุณก็ไฮไลท์อีกเหมือนเดิม คัดลอกเผื่อป้องกันลองเข้าอีกทีหนึ่ง นี่ตอนนี้ไม่เกี่ยวกับตัวนี้แล้วนะ เพราะเราไปเปลี่ยนแล้วก่อนเปลี่ยนแล้วอย่าลืมนะ อย่าลืมอัปเดตข้อมูลนะ เปลี่ยนแล้วเนี่ย อัปเดตข้อมูลปั๊บ เปลี่ยนแล้ว ตอนนี้เราไป ลองเปิดหน้าใหม่ขึ้นมา เว็บไซต์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ พอเราเปิดขึ้นมาตอนนี้เว็บไซต์ของคุณก็คือ localhost แล้วก็ ของผมก็คือ ชยกร วิทยา ชยกรวิทยาใช่ไหม ของผม วิทยา เนี่ย ผมเปิดขึ้นมาปั๊บ นี่คือเว็บไซต์ผม เพราะต่อไป ในคลิปหน้าผมก็จะมา สอนคุณว่าการเขียนเนี่ย เขียนแบบไหน แล้วก็ เขียนพัฒนา อย่างไร ออกแบบแบบไหน ซึ่งผมก็จะมาสอนคุณในโอกาสต่อไป